บอกแล้วตามจะมาสิบโมงให้ใจเย็น
ลุงหลอกหนูอ่ะ
เบาอ่ะ
เบาโหยงเลย
ใหญ่ใหญ่อย่าหลุดนะมึง
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันวิ่งให้มันวิ่งไป เออ
มีคนพากย์ด้วย
หยุดเอาขึ้น
มีคนกำกับด้วย
โอ้ มีไซส์สองอะบอกเลย จังหวะเนี้ย
เออ สวยสวย
อย่านะ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
มามา
สลับจังหวะสลับสลับ เออ ให้มันดึงบ้าง
นี่มีคนกำกับด้วยเป็นไง
ทำปลาหลุดคนกำกับอ่ะ เออ
นี่แหละเออ สวยสวยใจเย็น
ไม่ไหวเลยปลาใหญ่เข้าไม่ไหวแล้วต้องปั้นแล้ว
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละสวย
นี่มีคนกำกับกำกับ
อันนั้นสวย
เอ้า
มาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ใช่ไหม
อันไหน
นี่แหละ
นี่แล้ว
พูดออกจากหัวให้หน่อย พูดนี่ออกหัวให้หน่อย ใช่ มันดึงแล้วมันเหนืดโอ้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ดูงี้ผมตื่นตั้งนานแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ได้
ตื่นแล้วปลากินเนี่ย
เปียกนะสิล่ะแล้วจะดอยหัวลง
เอาเอาเสื้อผ้าไปเก็บก่อน
เพราะ โจ้มางี้อย่างงี้มางี้มาฝั่งนี้ก่อหญ้า
พันอันไหนวะ
ไม่พันไม่พันมันไม่พัน
นี่ไงอยู่กับปุ๋ยนี่ไง
เอ็นอยู่เนี่ย
ไม่พัน
เนี่ยมันพันกับเอ็นตัวเนี้ย
อ๋อ ดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาเลยโอ้ปนิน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 
ปลาอะไร
ปนินปนินปนิน
มาแล้ว
ก่อหญ้าว่ะโจ้
โอ้โหตลอดเลย
เออเชือกไว้เชือกไว้เข้ามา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 ตรงตรงตรง
ระวังสวิงลงตามตาม
เออตรงแล้วตรงแล้ว
อย่านะ อย่าหลุดนะ
เอามันต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวมันให้มันลอยขึ้นท้องก่อนเนอะ
โอ้หางแดงปัดเลย
เห็นไหม
จ้าจ้าเฮ้ยเย
มาแล้ว
้
เว้ยตั้งนาน
เป็นยังไง
เอ้ยต้องให้ต้นมันตื่นเห็นไหม
บอกแล้ว บอกแล้ว เหยื่อเทพเทพครับ ดูตัวดูตัว
อืม
โอ้โหมันเริ่มมันเริ่ม
ดูตัว ไซโลไซโล
ใส่โลเลย
ไซโลไซโล
กิโลต้องเข้าแล้วกิโลช่างอ่ะ
ระวัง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 เอ็นเอ็นระวังเอ็น
ลองเบ็ด
ระวัง
เข้าตาปลดปลดไปก็ได้ปลดไปก็ได้ปลดไปก็ได้
มันหลุดเด้อเออเดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวไม่ได้กินเออจับปากมันเออ
จับใส่ปาก
บอกแล้วว่าไม่ได้หลอนโอ้
ยัดเข้าไปในปากมัน
โอ้นี่ไง
มือนั่น
โห
ยัดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาออก
โอ้ยแล้วหนูไม่บอกก็เดินมาแล้ว
เดินมายืนเป้ายืนเป้าอยู่ เป้าอยู
อย่าอย่าอย่าไม่มี
่
นี่
หรอก
กิโลยังไม่ได้ลองกิโลยังไม่ได้ลองกิโลยังไม่ได้ลองเลย
ไอ้เหี้ยเอ็นสีดำโอ้
โอ้โหกิโลกิโล
ลุ้นก่อนเลย
กิโล
หุยโลแปด เกือบสองเลย
โลแปดโจ
ยา
โลแปดโลแปด
เช้านี้ครับกับเช้านี้ เมื่อคืนนี้เอ่อ
โลแปดก็มาเว้ยโลแปดก็มาเว้ย
กระมัง ตะเพียน
แต่ไม่ได้กินป้า
ใครได้ปลาไซส์ใหญ่ แต่สอง choice นี้แพ้ไปแล้ว
มาครับ
เอาเลยครับ เหตุผลของการทำโทษครับมาแล้วครับ
ครับ มาครับ มานี่เลยครับ
เชิญครับนี่ครับ
กด
บุคคลครับ บุคคลที่โดนลงโทษครับ มาแล้วครับ
ใครใครตกปลาได้ก่อน
นะ
ใครแรก
โยนลงน้ำช้อยแรก
โดนโยนลงน้ำ แต่น้ำ เย็นมากขอบอก
มอบตัว
ลงโทษครับ
ให้ผมจับเนี่ยนะ
จับขามันครับ
นู่นไงคนจับอยู่นู่น
อ่า
เร็ว
อ้าว
เร็วเร็ว
จับไม่ไหวแล้ว
อย่าดิ้น อย่าดุกดิก ยอมซะดี
เราต้องยอมอยู่แล้ว
ใช้ใช้กระบอกไปเล่นตอนเย็นได้ปะ
เราต้องเราโดนคนลงโทษอย่างนี้
ช่วยหนูด้วย
เราแพ้เราก็ต้องยอมครับเอาครับเอาตรงนี้ครับ
ช่วยหนูด้วย
โอ้ยโดนต่อไหมเนี่ย
พร้อมนะครับหนึ่ง
ๆสอง
สอง
สาม
เอา
เย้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 แพ้แล้วครับ
เขาวหลังอย่ามาท้าเขาวหลังอย่ามาท้าเฮียเขาเขาวหลังอย่ามาท้าเฮียเขา
มาลอกมาแลกขึ้นมาเลยครับ เป็นไงครับ
ยังมีอีกอันหนึง
ปลาใหญ่ยังอยู่ในมือ
ใครได้ใหญ่กว่ากัน ใครได้ปลาใหญ่ถือว่าชนะ
สู้ไม่สู้
สู้ ยังมีเหยื่อเทพอยู่ มาแล้วครับหนึ่งลูก เตรียมแล้วครับ เตรียมแล้ว
มาแล้วมันมาก่อนเว้ย
คันโกง คันโกง
ของดีมันมาก่อนเว้ย
หนักเปล่ามีน้ำหนักเปล่า
โอ้โหยมาแล้ว
นิดนิดนิด
ถอย ไม่ต้องไม่ต้องหัดเบรกเยอะ ไม่ต้องหัดเบรกเยอะปล่อยมันขึ้นบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ปลาที่ไหนแล้วน่ะปลาเปล่าฮะ
อย่าป้าก็บอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันกูมาแล้วเว้ยวันกูมาแล้วเว้ย
เออไอ้ปลานินปลานินถ้างั้นปลานินมึงเปิดหน้าลอกมั่งก็ได้ เปิดหน้าลอกไว้หน่อย อัดเข้าอย่างเดียวเลย
มาแล้วนี่
จะหลุดขาดก่อน เปิดหน้าลอกไว้หน่อยเผื่อมันจังหวะมันกระชากมันจะได้ยืดออกไป
เออลงไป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 
ดูคันสูงไว้
ไป
เปิดหน้าลอกไว้นิดนึง
นี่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
คันสูงเนี่ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ต้องคันสูงไว้ เอามันขึ้นน้ำมา
คันสูงๆไว้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาปลายลงต่ำ
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ เอามันขึ้นน้ำมาเอามันขึ้นน้ำมา
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วขาวๆน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
ไอ้ต้นนอนในนี่ไว้ นอนในนั่นไว้ นอนนั่นรอไว้
ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ไซโล
นอนไว้ นอนไว้ นอนไว้
นิ่งนิ่งนิ่งต้น
ไอ้ต้นน่ะนิ่งอยู่ มึงอ่ะนิ่งไว้
มึงอ่ะนิ่ง ว้า
โอ้ยโล
ว
ยา
ว้าว เป็นไงล่ะครับ
นี่เฮ้ยเฮ้ย
ไงล่ะครับ
โคตรเพียนไหมครับ เพียนไซส์สอง
โคตรเพียรครับ โคตรเพียร
เพียนไซส์
เฮ้ยเฮ้ย
เย้ย เย้ย
เพียนน่าจะสองกว่า
ช่างช่าง
เย้ยอ่าสุดยอดสุดยอดตัวสำนันละว่านี่ละเว้ย
โตสนั่นนี่เราเว้ยนี่เราเว้ย เฮ้ ย
แท้มาแล้ว มาแล้ว
นี่
เท่าไหร่ครับน้ำหนักวันนี้
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ น้ำหนักวันนี้น้ำหนักวันนี้
โอ้สองว่ะสองกว่าว่ะ ปล่อยเลย
น้ำหนักวันนี้
โอ
ช่างได้
้
โลก
ลงเครื่องลงเครื่องโลไปดึงมา
เออ โลครึ่งเนี่ย
ครึ่งอ่ะ